ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ประกิต วาทีสาธุกิจ ท่านมาเป็นรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ วันนี้เป็นการเสวนาพันธ์อย่างกว้างขวางนะครับโดยท่านผู้อำนวยการดีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุการประชาสัมพันธ์ให้กับเวทีนี้ด้วยครับ ท่านผู้นำของในอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับท่านเอกสารอธิสัน อินตราผู้ว่าราชการของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้จักนะครับจึงได้มอบให้ผมสุภมงคลบูชาสายเทพเข้ามาทำกิจกรรมในบ้านของพวกเรานะครับ ในฐานะ บุหรี่ไฟฟ้า ในมือของถิ่นไทยเยาวชนจนรัฐบาลนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีคนละคนขายบุหรี่ไฟฟ้าทั่วประเทศนะครับซึ่งขับเคลื่อนตั้งแต่ระดับชาติจนถึงระดับท้องถิ่น อย่างเป็นระบบ รวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในขณะที่เรายังไม่สามารถจัดการกับปัญหาการสูบบุหรี่มวนในอนาคตต่อไปได้แน่นอนผมขออวยพรให้ได้นำผลการเสวนานี้ไปใช้ให้เกิดทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่เครือข่ายสื่อมวลชนส่วนภูมิภาค นะคะท่านก็ได้กรุณากล่าวว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นเคลื่อนงานควบคุมยาสูบซึ่งมีแนวโน้มว่ากำลัง หลากหลายภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านการแพทย์การประชา ต่อไปนี้จะขออนุญาตเรียนแนะนำนะคะ ค่ะ ที่เป็นทางการอยู่ในขณะนี้นะคะ
นิกาจันทวัฒน์ค่ะนำทีมของพวกเรานะคะสื่อมวลชนทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะทั้งสื่อทีวี NBT นะคะเราก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งนะคะที่เราจะได้มาร่วมประกาศว่าการสูบบุหรี่ทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้ากระทบต่อครัวเรือนไทยอย่างไรคะท่าน
การอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ผมเกือบจะได้มา ภรรยาผมก็มันระบาดมาโดยที่ ทั่วโลกเนี่ยไม่รู้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยการอันนี้คือการพัฒนา ขจัดความหิวโหยชิดครัวครับ แล้วก็ต่อการศึกษาลูกอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับแล้วต่อสุขภาพในงานแห่งชาติสำรวจเมื่อปี 64 นะครับ เราจะเห็น
ท่านได้ บอกถึงท้องถิ่นนะคะบทบาทหน้าที่ท้องถิ่น
ในส่วนกลางเองแล้วก็ส่วนภูมิภาคด้วยถามว่าพลังขับเคลื่อนนี้ใหญ่ไหม ใหญ่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ
เจตนารมณ์ของมูลนิธิส่งเสริมไม่เอาบุหรี่ ซึ่งวันนี้มันควรจะขับเคลื่อน
กรุณา
รบกวนด้านข้างด้านนี้ค่ะ